JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั้นป .4 นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูจะมาเฉลยนะครับแบบฝึกหัดหน้า 46 นะครับมาบอกขั้นตอนวิธีการทำให้นะครับว่าทำอย่างไรจึงจะถูกต้องนะครับ แป๊บนึงก่อนนะครับ มาดูนะครับหน้าที่ 46 นะครับ หน้าที่ 46 ของ นะครับป .5 นะครับว่าทำอย่างไร นะครับ หน้าที่ 46 นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ นะครับยกตัวอย่างอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เคยชำรุดในบ้านของนักเรียนนักเรียนก็วาดไปเลยนะครับจะเป็น เครื่องใช้ในบ้านของนักเรียนก็ได้1อย่างนะครับก็บอกวิธีการซ่อมแซมจากนั้นก็วาดภาพระบายสีมานะครับเดี๋ยวคุณครูจะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ คุณครูเสนอก่อนนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็วาดภาพนะครับสิ่งที่ ชำรุดในบ้านของนักเรียนอาจจะเป็นเอาง่ายๆเลยนะครับใกล้ตัวของเราเลย นะครับก็เป็น บานพับประตูนะครับนักเรียนก็วาดลงไป นะครับวาดไปใหญ่ๆเลยให้เป็นออกมาเป็นรูปบานพับประตู นะครับคุณครู สีเทาหน่อยบานพับประตูนะครับ แป๊บนึงนะครับ ต่อไปนะครับ บานพับก็จะมีตัวที่เป็นตัวเสียบนะครับนักเรียนก็วาดลงไป วาดขยายแบบใหญ่ๆก็ได้นะครับนักเรียนไม่ผิดนะครับ จากนั้นก็วาดตัวบานพับที่เป็น ที่อยู่ตรงเป็นตรงนี้ บานพับ ตัวที่หนึ่ง นะครับ ใส่เส้นเข้าไป สีดำก็ได้นะครับ ใส่ความหนาของ สีเทาดีกว่านะ จะได้ดูกลมกลืน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่รูนะครับ copy ให้เท่ากัน โอเค ย้ายมา โอเคนะครับใส่รูบรรพับรูน็อตนะครับสัก4ตัวก็ได้นะครับรูที่หนึ่ง โอเคนะครับ ปี้เลย จะได้เท่ากัน รูที่สอง ต่อไปนะครับ รูที่สาม รูที่สี่ โอเคนะครับ ต่อไป ทำให้ครบนะครับนักเรียนทำให้ครบรูนะครับให้รูครบทั้ง8รู นะครับ รูที่ต่อไป ครบแล้วนะครับทั้ง8รูนักเรียนก็วาดภาพลงไปนะครับ นะวาดภาพลงไปเลย นะครับ วาดภาพให้อยู่ในกรอบตัวนี้กรอบรูปนะครับที่เขามีกรอบมาให้นะ เส้นนี้หนึ่งนะครับ copy เส้นสักหน่อย นะครับแล้วก็อีก2เส้นนะครับที่มีกรอบนะครับเขาจะมีกรอบอยู่แล้วนะนักเรียน นะครับเขาจะมีกรอบอยู่แล้ว ก็แค่ขยายอย่างเดียว โอเคนะครับนักเรียนก็พิมพ์ลงไป โอเคนะ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านชำรุดนะครับ 4.1 นะครับคืออะไรก็เขียนว่า บานพับประตูนะครับบานพับ ประตู นะครับบาน บาน พับ ประตู นะครับ ฝืด และ มี เสียงดัง ตรงนี้ก็เขียนลงไปเลยนะครับบานพับประตูฝืดและมีเสียงดัง สีแดงดีกว่า ต่อไปนะครับ 4.2 4.2 นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ บ้านนั้นมีลักษณะการชำรุดอย่างไรก็เขียนว่า มีเสียงดังนะครับฝืด และเสียงดังเขียนลงไปครับว่าฝืด และ มี เสียงดัง บ้านนั้นฝืดเสียงดังโอเคนะครับ ต่อไป 4.1 ต่อไปนะครับ 4.3 การซ่อมแซมดังกล่าวใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็น้ำมันจักรนะครับ น้ำมัน จักร นะครับต่อไป 4.4 นะครับมีอะไรบ้างก็มีในเรื่องของ นะครับ ใช้น้ำมันเขียนลงไป ใช้น้ำมัน จักร หยอด ลงไป ที่ บานพับประตู ใช้น้ำมันจักรหยอดลงไปที่บานพับ ประตู แล้วทำไมแล้วเปิดเข้าออก แล้วเปิดเข้าออกนะครับ แล้วเปิดเข้า ออก จนกว่า จะ ไม่ฝืด และ มีเสียงดัง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็น 4.5 นะครับ 4.5 นะฮะ นะครับเมื่อซ่อมแซมแล้วนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ดังกล่าวมีลักษณะอย่างไรก็ไม่ฝืดนะครับเขียนว่าไม่ฝืด ไม่ฝืด และ ไม่มี เสียงดัง อันนี้นะครับต่อไป นะครับ 4.6 นะ 4.6 นะครับนักเรียนคิดว่าการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ต่างๆเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับก็ ในเรื่องของ ช่วยผู้ปกครอง ช่วย ผู้ปกครอง ประหยัด นะครับประหยัดค่าใช้จ่าย ในการ ซ่อมแซม เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่5นะครับข้อที่5ใหญ่เลย นะครับข้อที่5ใหญ่ นะครับ นักเรียนจะสามารถนะครับซ่อมแซม อุปกรณ์ของใช้ ด้วยตนเองจะรู้สึกอย่างไรนะครับนักเรียนก็ต้องตอบว่า รู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจ รู้สึกภูมิใจติ๊ก ภูมิใจลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปข้อที่ นี่เป็น 5.1 นะครับ 5.1 นะครับรู้สึกภูมิใจนะครับ 5.2 นะครับอุปกรณ์ นะครับการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องจ้างช่างซ่อมนะครับแสดงถึงคุณลักษณะพึงประสงค์ ในข้อใดนะครับก็ ตอบว่า อยู่อย่างพอเพียงนั่นเองนะครับ อยู่อย่าง พอเพียง โอเคนะครับ เรียนติ๊กเครื่องหมายถูกไปได้เลยนะครูใส่ให้ก็ได้ ติ๊กเข้าไปเลยเครื่องหมายถูกนะครับหน้า ข้อที่ถูกไปโอเคนะครับ งานในวันนี้นะครับงานในวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยนะครับหยิบหนังสือขึ้นมานะครับแล้วก็ เปิดไปในหน้านี้นะครับ หนังสือนะครับลูกหนังสือ เรียนนะครับเปิดไปในหน้า นะครับในหน้าที่เป็น คำถามกระบวนการคิดนะครับคำถามกระบวนการคิด นะครับในหน้าที่ 71นะครับในหน้าที่ 71นะครับให้นักเรียนลอกโจทย์นะครับแล้วก็หาคำตอบนะครับ ให้นักเรียนนะครับให้ อันนี้ทำในสมุดนะครับทำในสมุดนะให้นักเรียน นะครับทำ คำถาม พัฒนานะครับพัฒนา กระบวนการคิด นะครับ หน้าที่ 71นะครับ7ข้อ หน้าที่71นะครับ7ข้อ นะครับ7ข้อ โดยนะครับโดยเขียน โจทย์ และ ตอบ นะครับเขียนโจทย์ตอบนะครับก็หมายความว่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือ นี่เป็นโจทย์นะครับ ด้านล่างพอเราเขียนโจทย์เสร็จปุ๊บเราก็เว้นไว้หนึ่งบรรทัดก็คือ เขียนตอปตอบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขีดสองเส้นนะ ขีดตอบให้เป็นสองเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา เฉลย นะครับเฉลยสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนก็หาคำตอบนะครับ เฉลยนะครับ สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า นะครับ เฉลยสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนนะครับนักเรียนก็หาคำตอบนะครับแล้วก็เขียนลงไป นะครับให้ถูกต้อง นะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะคิดเองก็ได้นะครับเพราะว่า นะครับคำตอบนั้นมัน ไม่ใช่อยู่ใน หนังสือเสมอไปนะครับอาจจะอยู่ที่ความคิดของนักเรียนด้วยนะครับวันนี้คุณครูก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ